เรือรบที่ตั้งตามชื่อกษัตริย์ของประเทศอังกฤษ เรือรบที่เข้าร่วมหลายสมรภูมิในสงครามโลกครั้งที่2เรือรบที่มีส่วนร่วมในการจมเรือประจัญบานอินทรีเหล็ก และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเรือประจัญบานผู้ไล่ล่าเรือฆาตกรของนาซีเยอรมัน เรือประจัญบาน King George ที่5 HMS King George ที่ 5 เป็นหัวหน้าเรือประจัญบานชั้น King George ที่ 5 ของราชนาวีอังกฤษที่มีจำนวน 5 ลำ King George ที่ 5 ถูกสร้างขึ้นโดย Vickers Armstrong ที่ Walker Naval Yard ในนิวคาสเซิล เรือลำนี้ออกแบบภายใต้สนธิสัญญานาวีวอชิงตัน เรือถูกวางกระดูกงูเมื่อวันที่ 1 มกราคมปี 1937 เปิดตัวเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 1939 และเข้าประจำการในวันที่ 11 ธันวาคม ปี 1940 เรือลำนี้มีความยาวโดยรวม 227 เมตร กว้าง 34 เมตร และกินน้ำลึก 10 เมตร เรือมีระวางขับน้ำ 38,031 ตัน ที่ระดับมาตรฐาน และ 42,237 ตัน เมื่อบรรทุกเต็มที่ หลังจากการปรับโฉมใหม่ในปี 1944 เรือ King George ที่ 5 ก็มีระวางขับน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 39,100 ตัน ที่ระดับมาตรฐาน และ 44,460 ตัน เมื่อบรรทุกเต็มที่ เรือสามารถบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 3,818 ตัน และน้ำมันดีเซลอีก 192 ตัน King George ที่ 5 ติดตั้งหม้อไอน้ำ Admiralty 8 ตัว ซึ่งค่อนข้างธรรมดาเมื่อเทียบกับคลาสเนลสันรุ่นก่อนเล็กน้อย การติดตั้งหม้อไอน้ำที่มีขนาด 416 ตัน ให้กำลังขับเคลื่อน 125,000 แรงม้า ซึ่งให้ความเร็วสูงสุดถึง 28 นอต และในสภาวะ overload จะสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 29.25 นอต หม้อไอน้ำ 8 ตัว ประหยัดพื้นที่และเชื้อเพลิงมากกว่าหม้อไอน้ำ 24 ตัวของ HMS Hood สิ่งนี้ทำให้เรือประจัญบาน King George ที่ 5 เป็นเรือประจัญบานที่เร็วของกองเรืออังกฤษ แต่ก็ยังช้ากว่าเรือประจัญบานฮูด รีเพลาส์และรีนาวส์ King George ที่ 5 มีชุดกังหันพาสัน 4 ชุด กังหันหลัก 2 เครื่องถูกจัดเรียงเป็นชุด และขับเคลื่อนผ่านเพลาเกลียวคู่ กังหันท้ายเรือถูกรวมเข้ากับท่อไอเสียของกังหันแรงดันต่ำ และกังหันสำหรับเดินเรือใช้กังหันแรงดันสูง อาวุธประจำเรือ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกโจมตีโดยเรือรบใหม่ของกองทัพเรือต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางทศวรรษที่ 1930 สนธิสัญญาได้ถูกยกเลิกโดยญี่ปุ่นและอิตาลี นายกรัฐมนตรีวินสตัน เชอร์ชิลได้เขียนจดหมายถึงผู้บัญชาการทหารเรือคนแรกในปี 1936 โดยคัดค้านอย่างหนักแน่นต่ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่เสนอมาที่จะใช้ปืนขนาด 14 นิ้วจำนวน 10 กระบอก ข้อเสนอของเชอร์ชิลคือปืนขนาด 16 นิ้ว 9 กระบอก อย่างไรก็ตาม เมื่อเสร็จสิ้น King George ที่ 5 ได้ติดตั้งปืน 14 นิ้วจำนวน 10 กระบอก พวกมันถูกติดตั้งในป้อมปืนแฝด Mark 2 และป้อมปืนแบบ 4 กระบอก Mark 3 ไว้ด้านหน้าของเรืออย่างละ 1 ป้อม ซึ่งบริเวณท้ายเรือก็ติดตั้งป้อมปืน 4 กระบอก Mark 3 1 ป้อมเช่นกัน ปืนใหญ่เต็มลำหนัก 15,950 ปอนด์สามารถระดมยิงได้ทุกๆ 30 วินาที ป้อมปืนแบบ 4 กระบอกมีน้ำหนักมากกว่า 1,582 ตัน และป้อมปืนคู่ก็มีน้ำหนักถึง 915 ตัน ป้อมปืนได้รับการออกแบบโดย Elswick Works ของ Vickers Armstrong อาวุธรองประกอบด้วยป้อมปืนขนาด 133 มิลลิเมตรในป้อมปืนคู่ 8 ตัว โดยแต่ละอันมีน้ำหนักสูงถึง 81 ตัน พวกมันถูกจัดไว้ที่มุมทั้ง 4 ของหอบังคับการ สามารถยิงได้ทั้งแนวราบและมุมสูง การบรรจุกระสุนเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ อัตราการยิงปกติคือ 10-12 นัดต่อนาที ระยะสูงสุดของปืน MK1 คือ 24,070 หลา ที่ระดับความสูง 45 องศา เพดานต่อต้านอากาศยานอยู่ที่ 49,000 ฟุต ปืนสามารถยกระดับได้ถึง 70 องศา และกดลงต่ำสุดได้ที่ 5 องศา อย่างไรก็ตาม ปืนสามารถยิงได้เพียง 7-8 รอบต่อนาที เนื่องจากกระสุนที่มีน้ำหนักมาก การออกแบบ King George ที่ 5 มีแท่นปืนกลขนาด 0.5 นิ้ว แต่ในปี 1939 มันถูกแทนที่ด้วยแท่นปอมปอม Mark 6 เพื่อต่อสู้กับการโจมตีทางอากาศ จึงมีการติดตั้ง Unrotated Projectile จำนวน 4 อัน แทนที่แท่นปืนแบบปอมปอมที่เพิ่มเข้ามาในปี 1939 ปอมปอมที่ติดตั้งใน King George ที่ 5 ได้รับการออกแบบและผลิตโดย Vickers Armstrong อันเป็นผลมาจากข้อกำหนดหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 รุ่นแรกที่ได้รับการทดสอบในปี 1927 พิสูจน์ตัวเองว่ามันเหนือชั้นกว่าสิ่งใดๆ ที่พัฒนาในประเทศอื่นๆในขณะนั้น และในปี 1938 ปืน Mark 6 มีความเร็วปากกระบอกปืนที่ 2,400 ฟุตต่อวินาที พวกเขาสามารถยิงกระสุน 1.8 ปอนด์ในอัตรา 96-98 รอบต่อนาทีสำหรับการยิงแบบควบคุม และ 115 รอบต่อนาทีสำหรับการยิงแบบอัตโนมัติ พิสัยของปืน Mark 6 อยู่ที่ระยะ 6,800 หลา ที่ความเร็วปากกระบอกปืน 2,300 ฟุตต่อวินาที ปืนสามารถยกระดับได้ถึง 80 องศา และกดปืนต่ำสุดได้ที่ 10 องศา ที่อัตรา 25 องศาต่อวินาที King George ที่ 5 ได้บุกเบิกการติดตั้ง MK4 ปอมปอมให้กับราชนาวีอังกฤษในปี 1940 ราชาเข้าสู่สมรภูมิรบ คิงจอร์จที่ 5 แล่นเรือไปยังโลซิตในสกอตแลนด์เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมปี 1940 เพื่อรับการทดสอบทางทะเล และภายในสิ้นปี เรือได้เข้าร่วมกับโฮมฟลีตที่สกาปาโฟ และข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกในช่วงปี 1941 เพื่อนำลอร์ดแฮลิแฟกเอกอัครราชทูตประจำสหรัฐอเมริกาไปยังแอนนาโพลิส และเดินทางกลับด้วยขบวนเรือที่มุ่งหน้าไปทางตะวันออก โดยเดินทางกลับถึงสกาปาโฟในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ภารกิจต่อไปของเรือคือเข้าร่วม Operation Claymore ซึ่งเป็นภารกิจที่กองนาวิกโยธิน ที่โจมตีหมู่เกาะโลโฟเทน นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของนอร์เวย์ คิงจอร์จที่ 5 คุ้มกันขบวนเรือแอตแลนติก HX 104 และ HX 115 ระหว่างเดือนมีนาคมปี 1941 เผชิญหน้ากับเรือประจัญบานอินทรีเหล็ก เมื่อเรือประจัญบานของนาซีเยอรมัน บิสมาร์กพร้อมกับเรือลาดตระเวนหนักปรินซ์ออยเกน บุกเข้าไปในมหาสมุทรแอตแลนติก คิงจอร์จที่ 5 ได้รับคำสั่ง และออกเรือในวันที่ 22 พฤษภาคมปี 1941 โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบินวิกตอเรียส เรือลาดตระเวน และเรือพิฆาต 11 ลำ ในการสนับสนุนการลาดตระเวนนอกชายฝั่งไอซ์แลนด์ คิงจอร์จที่ 5 เป็นเรือธงของพลเรือเอกเซอร์ จอห์น โทวี ผู้บังคับบัญชากองกำลังในครั้งนี้ คิงจอร์จที่ 5 อยู่ห่างออกไป 300-400 ไมล์ ในเช้าวันที่ 24 พฤษภาคม เมื่อ Prince of Wales และฮูดเข้าปะทะกับบิสมาร์กและ Prince ออยเกน ฮูดถูกจมลงและ Prince of Wales ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จากการถูกยิงจากเรือบิสมาร์กและ Prince ออยเกน และถูกบังคับให้ออกจากการรบ แม้ว่าเรือบิสมาร์กจะได้รับความเสียหาย แต่ยังคงมุ่งหน้าลงใต้พร้อมกับ Prince ออยเกน อังกฤษกลับมาให้ความสนใจบิสมาร์กอีกครั้งเมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 26 พฤษภาคม เมื่อเครื่องบินคาตาลีนาของกองบัญชาการชายฝั่ง พบบิสมาร์กมุ่งหน้าไปยังท่าเรือเบลสของฝรั่งเศส ลอดนีและคิงจอร์จที่ 5 ยังคงอยู่ห่างออกไป 125 ไมล์ เรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลได้รับคำสั่งให้เปิดการโจมตีทางอากาศ และเมื่อเวลา 22:25 น.เครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดของเรือบรรทุกเครื่องบินแฟรี่ซอสฟิชสร้างความเสียหายให้กับบิสมาร์กทำให้บิสมาร์กช้าลงและหางเสือติดขัด เมื่อเวลา 15 นาฬิกาลอตนีและคิงจอร์จที่ 5 รักษาความเร็วที่ 22 นอตซึ่งเกือบจะเป็นความเร็วสูงสุดสำหรับลอตนี King George ที่ 5 มีเชื้อเพลิงเหลืออยู่เพียงร้อยละ 32 ขณะที่ลอตนี่มีเชื้อเพลิงเพียงพอที่จะไล่ตามด้วยความเร็วสูงสุดพลเรือเอกโทวีส่งแผนการรบของเขาไปยังลอตนี่ซึ่งแผนการมีอยู่ว่าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่ 27 พฤษภาคม เรือทั้งสองลำจะต้องเข้าใกล้ให้ถึงระยะ 1,500 หลาและใช้ความเร็วสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากนั้นจึงเปิดฉากโจมตีใส่บิสมาร์กเมื่อเวลา 8:15 น.เรือลาดตระเวนนอร์โฟกพบบิสมาร์กซึ่งใกล้จะออกนอกขอบเขตการไล่ล่าและแจ้งกลับมาว่าบิสมาร์กอยู่ห่างจากเรือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 50,000 หลา เมื่อเวลา 8:43 น. King George ที่ 5 มองเห็นบิสมาร์กที่ระยะ 25,000 หลา 4 นาทีต่อมาลอตนี่เปิดฉากการโจมตีใส่เรือประจัญบานอินทรีเหล็กลำนี้และคิงจอร์จที่ 5 ก็ยิงตามหลังในเวลาไม่ถึงนาที บิสมาร์กตอบโต้แทบจะในทันทีโดยยิงกระสุนตกใกล้กับลอตนี่ในการระดมยิงครั้งที่ 2 ต่อมาเมื่อเวลา 8:59 น. King George ที่ 5 เข้าใกล้ในระยะ 16,000 หลาและปืนขนาด 14 นิ้วทั้งหมดของเรือก็ถูกระดมยิงออกไป ซึ่งลอตนี่ก็ระดมยิงปืน 16 นิ้วของเรือด้วยเช่นกันบิสมาร์กรวบรวมปืนที่เหลือทั้งหมดของเรือไว้ที่การโจมตีคิงจอร์จที่ 5 แต่มีกระสุนเพียงนัดเดียวเท่านั้นที่ถูกยิงออกมาเมื่อเวลา 9:14 น. คิงจอร์จที่ 5 เข้าใกล้ขึ้นอีกที่ระยะ 12,000 หลาและได้เปิดฉากยิงโดยปืนขนาด 5.25 นิ้วของเรือซึ่งในขณะนี้เรือประจัญบานลอตนี่ได้ย้ายไปอยู่ที่ระยะ 8,500-9,000 หลา และในเวลา 9:27 น.กระสุนนัดหนึ่งจากการโจมตีเรือบิสมาร์กเจาะเครื่องจักรไฮดรอลิกในป้อมปืนแอนทอนและทำให้ปืนไม่สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์บนดาดฟ้าเรือของบิสมาร์กอยู่ในสภาพพังยับเยินและมีไฟลุกโชนอย่างต่อเนื่อง หลังจากการยิงอย่างต่อเนื่องนานกว่า 30 นาที คิงจอร์จที่ 5 เริ่มมีปัญหากับปืนหลักของเรือ และปัญหาหลังจากนั้นเป็นต้นมาทุกๆการระดมยิงปืนอย่างน้อยหนึ่งกระบอกจะเกิดการติดขัดในการป้อนกระสุน เมื่อเวลา 10:21 น.บิสมาร์กก็ไร้การตอบโต้และเห็นได้ชัดว่ากำลังจะจม พลเรือเอกโทวีสั่งให้ดอร์เซตเชียโจมตีด้วยตอร์ปิโดเพื่อจมบิสมาร์กในที่สุด ระหว่างการรบในครั้งนี้ลอตนี่และคิงจอร์จที่ 5 ก็เชื้อเพลิงใกล้หมดพวกเขาจึงแล่นกลับไปที่ท่าเรือโดยความเร็ว 19 นอต ในเช้าของวันรุ่งขึ้น หลังจากที่การคุ้มกันลดลงเหลือเรือพิฆาตคุ้มกันเพียง 3 ลำเครื่องบินรบเยอรมัน 4 ลำก็โจมตีพวกเขาแต่พลาดเป้าทั้งหมด เรือคิงจอร์จที่ 5 และลอตนี่ก็กลับมายังท่าเรืออย่างปลอดภัย หลังจากซ่อมแซมและปรับแต่งปืนของเรือ King George ที่ 5 ก็โจมตีเรือเดินสมุทรของเยอรมัน ในกลอมฟยอร์ชประเทศนอร์เวย์ในเดือนตุลาคมปี 1941 จากนั้นเรือก็คุ้มกันขบวนเรือไปยังรัสเซีย เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปี 1942 King George ที่ 5 ปฏิบัติการร่วมกับ USS Washington เพื่อคุ้มกันขบวนเรือ PQ-15 และชนกับเรือพิฆาต HMS พันจาบี พันจาบีขาดออกเป็น2ท่อนและจมลง หัวเรือของ King George ที่ 5 ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ลึกถึง 12 เมตร เรือเข้าไปในท่าเรือแกลนสโตนในลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม เพื่อทำการซ่อมแซม โดยแคมเมลแลด และกลับมาที่สกาปาโฟในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 1942 เรือประจันบานไม่ได้ออกจากสกาปาโฟจนถึงวันที่ 18 ธันวาคม และในที่สุด King George ที่ 5 ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือได้ ในการคุ้มกันขบวนเรืออาร์กติก JW 51A ปฏิบัติการเมดิเตอร์เรเนียน ในเดือนพฤษภาคมปี 1943 King George ที่ 5 ถูกย้ายไปยังยิบรอลตาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับปฏิบัติการฮัสกี้ King George ที่ 5 และเรือประจันบานฮาวได้รับการจัดสรรให้อยู่ในกลุ่มสำรอง เมื่อปฏิบัติการเริ่มดำเนินการในวันที่ 1 กรกฎาคม เรือทั้งสองลำได้ร่วมทิ้งระเบิดตราปานีในซิซิลี เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม และยังช่วยป้องกันการโจมตีทางอากาศในแอลเจีย ก่อนที่เรือทั้งสองลำจะเข้าร่วมใน Operation Avalanche ในการบุกอิตาลี ซึ่งได้ถล่มเกาะเลวานโซและฟาวิยานา หลังจากนั้นพวกเขาก็อยู่ในกลุ่มสำรองสำหรับการยกพลขึ้นบกเซราโน ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายน คิงจอร์จคุ้มกันส่วนหนึ่งของกองเรืออิตาลี รวมทั้งเรือประจันบาน แอนเดียดอเลีย และดูริโอ ไปยังมอลตาหลังจากการสงบศึก และเรือประจันบานฮาวก็ถูกส่งให้กับกองบินที่ 1 ซึ่งถูกส่งไปยังทารันโต เพื่อสนับสนุน Operation Slapstick ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 11 กันยายน รวมกับเรือลาดตระเวน USS Boise และเรือวางทุ่นระเบิด HMS FDL จากนั้นเรือประจันบานได้คุ้มกันกองทัพเรือที่ยึดฐานทัพเรืออิตาลีที่ทารันโต และต่อมาเรือก็คุ้มกันเรืออิตาลีที่ยอมจำนนจากมอลตาไปยังอเล็กซานเดรีย หลังจากการทิ้งระเบิดใส่เยอรมันระหว่างการยกพลขึ้นบก คิงจอร์จที่ 5 ก็กลับไปยังสหราชอาณาจักร ปฏิบัติการแปซิฟิก คิงจอร์จที่ 5 อยู่ในลิเวอร์พูลเพื่อยกเครื่องตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงมิถุนายน ปี 1944 รวมถึงการติดตั้งอุปกรณ์เรดาร์เพิ่มเติม และปืนต่อต้านอากาศยานเพิ่มเติม เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมปี 1944 King George ที่ 5 และเรือจากสกาปาโฟ ภายใต้คำสั่งของพลเรือเอกเซอร์บรูซเฟเซอร์เพื่อเข้าร่วมกับราชนาวีอื่นๆที่รวมตัวกันที่โคมาลีในศรีลังกาการแวะที่เมืองอเล็กซานเดรียระหว่างทางทำให้เรือเปลี่ยนเส้นทางไปยังมิลอสในทะเลอีเจียนเพื่อโจมตีเยอรมันในวันที่ 1 ธันวาคม King George ที่ 5 เดินทางต่อไปทางทิศตะวันออกมาถึงเมืองทินโคมาลีในวันที่ 15 ธันวาคม King George ที่ 5 กลับมาอีกครั้งในวันที่ 16 มกราคมปี 1945 และเข้าร่วมกับกองเรือที่รู้จักกันในชื่อ Task Force 63 ประกอบด้วย King George ที่ 5 เรือบรรทุกเครื่องบิน Illustrious Indomitable Indefatigable และ Victorious มีเรือลาดตระเวน 4 ลำ เรือพิฆาต 10 ลำ เดินทางเป็นระยะทาง 11,000 ไมล์ทะเลไปยังซิดนีย์ระหว่างทางกองเรือได้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันบนเกาะสุมาตราในปฏิบัติการเมดิเตอร์เรเนียนและเอาชนะการโจมตีทางอากาศของญี่ปุ่นโดยทีมต่อต้านอากาศยานของคิงจอร์จที่ 5 ได้ยิงมิตซูบิชิ KI 21 1 ลำตกกองเรือบริติชแปซิฟิกเข้าร่วมการปฏิบัติการอีกครั้งในปลายเดือนมีนาคมปี 1941 เมื่อเริ่มโจมตีสนามบินซากิชิโมะกุนตะซึ่งเป็นภารกิจที่ทำซ้ำในต้นเดือนพฤษภาคมเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 1945 มีการนำเรือประจัญบานและเรือลาดตระเวนภายใต้การบังคับบัญชาของเรือคิงจอร์จที่ 5 ในการทิ้งระเบิดทางอากาศใส่ญี่ปุ่นในหมู่เกาะริวกิวเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าใกล้บ้านเกิดของญี่ปุ่น คิงจอร์จที่ 5 ถูกส่งไปในกลางเดือนกรกฎาคมเพื่อเข้าร่วมกับเรือประจัญบานสหรัฐในการทิ้งระเบิดโรงงานอุตสาหกรรมที่ฮิตาชิ คิงจอร์จที่ 5 ยิงกระสุน 267 นัดจากปืน 14 นิ้วของเรือในระหว่างปฏิบัติการนี้กองกำลังเฉพาะกิจย้ายมาที่ฮามัตสึและทางตอนใต้ของฮอนชู ซึ่งได้ดำเนินการทิ้งระเบิดเพิ่มเติมใส่โรงงานผลิตเครื่องบินในระหว่างการโจมตีโอกินาวาเรือประจัญบานได้รับการสนับสนุนจากเรือบรรทุกเครื่องบินเร็ว 4 ลำของกองเรือบริติชแปซิฟิกในภารกิจทิ้งระเบิดครั้งสุดท้ายของเรือซึ่งเป็นภารกิจทิ้งระเบิดในตอนกลางคืนที่ฮามัตสึเมื่อวันที่ 29 และ 30 กรกฎาคม ปี 1945 ต่อมาโดยการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิทำให้ญี่ปุ่นต้องยอมจำนนคิงจอร์จที่ 5 ได้เข้าร่วมกับหน่วยอื่นของกองเรือบริติชแปซิฟิกเข้าไปในอ่าวโตเกียวเพื่อเข้าร่วมพิธีมอบตัว หลังสงคราม เรือประจัญบานคิงจอร์จที่ 5 ถูกยุติบทบาทโดยราชนาวีรวมทั้งเรืออีก 4 ลำในชั้นเดียวกันที่รอดมาจากสงคราม ในเดือนมิถุนายนปี 1950 และถูกมอสบอล King George ที่ 5 เป็นเรือรบขนาดใหญ่ลำแรกที่ได้รับการอนุรักษ์ในลักษณะนี้ สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการปิดผนึกอาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องจักรหม้อไอน้ำกับความชื้น และติดตั้งเครื่องลดความชื้น ในปี 1957 ได้มีการตัดสินใจที่จะทำลายเรือทั้ง 4 ลำในปีต่อมา King George ที่ 5 ถูกย้ายจากท่าเทียบเรือในเลล็อกไปยังบริษัททำลายเรือเพื่อทำการรื้อถอน และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรือประจัญบาน King George ที่ 5 ราชาแห่งสหราชอาณาจักรอย่างสมบูรณ์ หากคุณผู้ชมชอบคลิปเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ หากข้อมูลใดผิดพลาด ทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์และเรือรบเหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย แจ้งคุณผู้ชมให้รับทราบนะครับ ทางช่องกันพลาไดอารี่จะขอเปลี่ยนชื่อช่องเป็นวอร์โซนตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป จึงขอแจ้งให้ทราบไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ